ມື້ນີ້ຊິມາບອກเทคนิคทุกคนในการต่อระบบน้ำหยดเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสบายดีพี่น้องที่ฮักเกษตรเบิดทุกคนเด้อ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องฮักเกษตรกับบ่าววงสปปลาวเนาะ คือมื้อนี้วงจะมาต่อระบบน้ำในสวนเนาะทุกคนจะเป็นสวนมักซิดาเด้อ คือปีที่แล้วนี่นะปลูกมักซิดาแม่นใช้เป็นระบบน้ำหยดไปเลยเนาะ ก็คือรอดตายมาเนาะทุกคน ปีนี้กะสิเปลี่ยนแปลงใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์ใส่เนาะ เพราะว่าปีแรกนี่ต้นมันยังบ่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ก็วางน้ำหยดไปเนาะ ระบบน้ำหยดนี่ก็ดีแบบหนึ่งนะ ดีแบบใดก็คือ เขาจะลงทุนบ่ค่อยหลายเนาะในการต่อระบบน้ำนี้สำหรับเป็นมินิสปริงเกอร์นี่ต้องได้เปลืองงบเข้าไปอีกเนาะทุกคน และก็คือท่อที่วงใส่นะจะเป็นท่อขนาด 2 นิ้วเนาะ ก็คือเป็นท่อที่ต่อน้ำหยดอยู่แล้วเนาะ และก็สิมาบอกทุกคนบอกวิธีการต่อระบบน้ำหยดแบบนี้เนาะ คือส่วนประกอบในการต่อระบบน้ำหยดก็สิมีตัวเดียวเนาะ หลักๆเลย อันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่าวาล์วน้ำหยดเนาะ นี่ลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ ก็คือหาซื้อได้ง่ายๆแล้วเนาะตามเขาเจ้าขายออนไลน์นะทุกมื้อนี้หาซื้อบ่ยากเนาะพวกอุปกรณ์ต่อแบบว่าน้ำเนาะบ่ว่าจะเป็นระบบมินิสปริงเกอร์หรือว่าระบบสปริงเกอร์แบบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อาจสิมีข้อลดข้องอข้อเพิ่มแบบท่อนะจะมีทุกขนาดเนาะ ไปซอกซื้อง่ายเนาะทุกคน แล้วก็ซื้ออยู่ตามเน็ตนะ บางทีนะถูกกว่าซื้ออยู่ห้างซ้ำเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราสิเอาแบบใดเรามักแบบใดเนาะทุกคนนี่ อันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่าวาล์วน้ำหยดเนาะ นี่มันจะมีแบบนี้เนาะทุกคน ลักษณะมันก็คือจะเป็นวาล์วปิดเปิด ระหว่างน้ำหยดแบบนี้เนาะ ข้อดีของการมีระบบปิดเปิดแบบนี้นะ เวลาที่น้ำทุกคนบ่แห้งเนาะ เวลาที่ทุกคนปล่อยแบบว่า สมมุติว่าทุกคนปลูกหมากพริกแบบนี้เนาะ ปลูกหมากพริกกะเราอยากปิดไว้เนาะ ปิดไว้ไปหดมะเขือมันก็จะไปเนาะ นี่พอมันปิดเด้ๆสมมุติว่าเราอยากหดมะเขือเราก็หด กะปิดวาล์วมะพริกไว้เนาะ แล้วก็ถ้าอยากหดมะพริกเราก็ปิดวาล์วมะเขือไว้แบบนี้ นี่วิธีติดตั้งนี่บ่ได้มีหยังยากเลยนะทุกคนเนาะ บ่จำเป็นต้องมีสว่าน บ่จำเป็นต้องมีไฟฟ้า หรือว่าบ่จำเป็นต้องย้ายท่อก็ได้เนาะ <coughs> คืออยู่สวนวงจะใช้วิธีการเอาเหล็กนะทุกคนมาเผาไฟเนาะ ก็คือสังเกตเบิ่งวาล์วน้ำหยดนะว่ามันมีขนาดเท่าใดแบบนี้เนาะใช้กันเผาไฟเอาเด้อนี่ วงใส่ปีกายนี่มันจะเป็นท่อที่บ่มีวาล์วเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันจะบ่มีวาล์วเนาะ แต่กับปีนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวมีวาล์วเบิด เพราะว่ามันจะสะดวกสบายกว่านะ วิธีติดตั้งก็คือนี่บ่ได้มีหยังยากเนาะทุกคนนี่ เพียงแต่เอาวาล์วนี่นะ มาซบใส่ท่อเนาะ ก็คือเราเจาะรูให้มันได้ขนาดพอดีกับลูกยางวาล์วน้ำหยดตัวนี้ให้มาเนาะ อาจสิเจาะให้มันพอดีเลยเด้อทุกคนเด้อ ถ้ามันแน่นไปมันก็สิขับต่อกับปากน้ำหยดเฮาเนาะ แต่ถ้ามันรวมเกินไปก็จะเฮ็ดให้น้ำมันเหี่ยเนาะ เวลาที่น้ำมามันก็จะอาจเสียหายได้หั้นนะทุกคน ก็คือต้องเจาะให้มันพอดีเนาะ เวลาที่เราเจาะเราก็ต้องเบิ่งขนาดของลูกยางของวาล์วน้ำหยดตัวนี้เนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็สิมาเอาลูกยางตัวนี้อัดรูน้ำไว้แบบนี้เลยเนาะทุกคน แล้วเราก็จะเอาปากวาล์วน้ำหยดตัวนี้นะลงมาอัดรูไว้เลย คือมันบ่ได้ยากนะทุกคน นี่ไผๆก็เฮ็ดได้เนาะ แล้วเราก็ปิดวาล์วไว้ ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะสำหรับการติดตั้งระบบวาล์วน้ำหยดนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำหยดมาให้ทุกคนเบิ่งด้วยว่า ขั้นตอนต่อไปนี่เราจะเฮ็ดแบบใดต่อเนาะ หลังจากที่เราใส่วาล์วน้ำหยดแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นสายน้ำหยดเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นปากหยดมาเนาะ นี่เราก็จะเอามาติดตั้งใส่แบบนี้เลย ซบเข้าไปง่ายๆแบบนี้เนาะทุกคน ก็คือวาล์วน้ำหยดนี่มันจะมีเกลียวแล้วเราก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลยเนาะ ก็คือง่ายๆแบบนี้สำหรับการติดตั้งระบบน้ำหยดเนาะ เราจะยัดเข้าไปแน่นๆหน่อยๆนึงเนาะ เพราะว่าใช้เกลียวมันหมุนเข้าไปกับน้ำหยดเราเลยนี่ทุกคน เห็นบ่ อันนี้เป็นอันแรกเนาะ ดึงแล้วอะไรก็บ่หลุด อันนี้จะเป็นการติดตั้งวาล์วน้ำหยดเนาะทุกคนเนาะ นี่ง่ายบ่ ง่ายแฮงเนาะทุกคน สามารถหดหมากพริกหดหมากเขือหรือว่าหดผักที่เราปลูกได้เลยเนาะ สำหรับไผที่บ่อยากแบบว่าย่างเลาะหดแบบนี้ใส่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับระบบน้ำหยดตัวนี้เนาะ ก็คือง่ายๆเนาะทุกคน บ่ได้มีหยังยาก สำหรับใครที่บ่เข้าใจก็สามารถเม้นถามและก็สอบถามได้เลยเนาะ เดี๋ยววงว่างๆแล้วก็สิมาตอบให้ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ จังใดก็ฝากทุกคนติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องวงนำเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ